กลับมาเจอเอ่อเวทนานะคะเวทนาที่มีอาการบวม จริงๆเวทนา ที่ที่เจอก็คือว่าตอนแรกที่กลับมาหลังจากวันที่สองถึงวัดเนี่ยเป็นไข้ก่อน หลังจากเป็นไข้ เสร็จแล้วก็ มันเหมือนมีความไหม้แล้วพอง แล้วพอเดินเข้ากุฏนะคะแล้ว เปิดผ้ามุ้งนะคะ มันขูดขูดเนื้อจมูกออกไปอะค่ะอารมณ์เหมือนความไหม้ที่มันแดงแล้วเนื้อมันหลุด ก็เจ็บแต่ก็ใช้การกำหนดรู้ต่อสู้ ก็ มาพยายามมาทำวัด มันมันมันเริ่มบวมขึ้นเรื่อยๆจริงๆรู้สึกว่าตอนนั้นเราเหมือน มันมันจริงๆแล้วเป็นคนแพ้อย่างรุนแรงอะค่ะคือเป็นลักษณะเหมือนเขาเรียกว่า anaphylactic shock คือต้องพกเข็มอะดรีนาลีนแต่เป็นการแพ้อาหารประเภทกุ้งนะคะ ไม่เราก็ไม่รู้ว่าเราผ่านทะลุความไม่กลัวเรื่องของการแพ้ได้ยังไงแต่ตอนทำวัดแล้วรู้สึกกลัว เอ่ออยู่ดีความกลัวขึ้นมาก็คือ ตาที่มันบวมมันปิดซะจนการมองเห็นของเราเนี่ยมันมันไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ภาพที่เรามองครูบาอาจารย์ที่อยู่ข้างบนอยู่ดีมันเบลอแล้วมันเหมือนจะปิด รู้เลยว่ามันมันเป็นสภาวะความกลัวอย่างรุนแรง แล้วก็รู้เลยว่า เราตกใจก็พยายามจับตัวรู้นะคะ แล้วหลังจากวันนั้นเนี่ย มันมันก็หดใจมันหดมันเหมือนกับ กรรมฐานมันมันตก จิตตกนะคะเป็นสภาวะจิตตกที่ เข้าใจว่าเวลาหลงสติเวลาตายมันคงจะเป็นประมาณนี้เนาะคือเรารู้สึกว่ากรรมฐานเราตกทุกอย่างที่เหมือนจะดีขึ้นความง่วงเริ่มดีตาสว่าง คิดน้อยลงมัน มันแย่ไปหมดทุกอย่างเลย มันง่วงหนักมากแล้วก็คิดตีวนอยู่ในตัวหนักมาก ก็ ไม่รู้จะหาทางออกยังไงรู้แต่ว่าจับตัวรู้แล้วก็อยู่เขาไป ก็ไป ก็พยพอเดินในกุฏมันก็ง่วงง่วงคือต่อสู้กับความง่วงหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นแล้วมันค่อยคลายต้องขอบคุณคุณหมอเนคุณหมอใหม่นะคะและญาติธรรมทุกคนที่ช่วยพยุงทำให้เราความบวมมันน้อยลงมันเหมือนกับ มันเหมือนช่วยพยุงธาตุขันธ์เราให้มันต่อสู้กับการปฏิบัติต่อ ก็ก็ปฏิบัติไปแล้วก็ ต่อสู้กับ กรรมฐานที่มันตกจิตจิตตกจน ง่วงต่อสู้กับความง่วงประมาณอยู่ในกุฏประมาณ เดินประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะคะ ปกติเราจะทะลุง่วงตรงๆโดยการเดินสู้แต่ครั้งนั้นเราสู้แล้วเรา สู้ไม่ไหวมันมันสู้ประมาณสองชั่วโมงครึ่งแล้วมัน ปวดหัวอย่างรุนแรงมันเหมือนหัวจะระเบิด ก็ตัดสินใจไปนอนแล้วก็ เช้าขึ้นวันถัดมาก็ไปถามองค์หลวงตาคือเรารู้สึกจิตเราตกแล้วแล้วก็รู้สึกว่า มันขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะแล้วก็ องค์หลวงตาก็บอกว่า เรายังไม่เบื่อหน่ายคลายกำหนัด มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ แล้วหลวงตาหลวงตาบอกไม่ไปธุดงค์บอกว่าเออธุดงค์รอบสองเข้าใจว่าความการเก็บอารมณ์คือการอยู่ในกุฏิปฏิบัติแล้วก็ฉันมื้อเดียวค่ะหลวงตา หลวงตาก็ถามว่าขับรถได้ไหมอ่าบอกว่าขับรถได้ หลวงตาท่านก็เมตตาว่าหลังจากฉันมื้อเพลให้ก่อนมื้อเพลให้ไปขับรถให้ก็ไปขับรถให้องค์หลวงตาแล้วก็ พอไป ไปไปร่วมกับญาติธรรม ครูบาอาจารย์พระแล้ว มันมันเหมือนมันได้บางอย่างกลับมาเพราะ คืออาจจะเป็นคนที่ติดความวิเวกสันโดษอย่างรุนแรงอะค่ะ คือตอนที่ไปธุดงค์ครั้งแรกเนี่ยเรารู้สึกว่าจิตมันตั้งมั่นได้ในสภาวะที่ ไม่ต้องสันโดษอยู่คนเดียวก็ได้นี่นาแต่ก็ยังนั่นแหละอยากกลับไปเดินในกุฏิพอองค์หลวงตาบอกว่าให้ให้ให้ไปขับรถให้ ก็อ๋อพอไปอยู่กับญาติธรรมกับครูบาอาจารย์แล้วอ๋อมันมีความปิติกลับมาแล้วรู้สึกว่า จิตตั้งมั่นได้ในการที่เอ่ออยู่กับตัวรู้แล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติ ได้อะค่ะ ก็ก็กลับมาแล้วก็ ตัดสินใจว่างั้นเราจะมาทำวัดเช้าเย็นตามปกติ ก็ปฏิบัติเรื่อยมา ตอนเดินในกุฏิปฏิบัติเรื่อยมามันก็มันเหมือนเห็นสภาวะ บางอย่าง อย่างเช่นสวดมนต์มันจะมีสภาวะว่าปกติเรา เราไม่เคยกำหนดรู้อย่างต่อเนื่องครั้งนี้รู้สึกเราได้กำหนดรู้อย่างต่อเนื่องแล้วมันเหมือน เราเห็นสภาวะ เอ่อ คือเหมือนตัวรู้อยู่กับเราเวลาสวดมนต์นะคะปากขยับ แต่เราเห็นความคิดที่มันผ่านไปมันเคลื่อนออกจากกัน ไม่แน่ใจว่านั่นคือรูปนามรูปหรือเปล่าค่ะพระอาจารย์ก็มันเหมือนว่ามันเคลื่อนเราเห็นเลยว่าเราอยู่ตรงนี้เราสวดมนต์ แต่ความคิดมันเคลื่อนออกจากตัวเราไป เป็นภาพแล้วก็เลื่อนไป แล้วก็ มีความ มันเหมือนกับว่ามันก็ปฏิบัติขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ว่ามันก็ยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ต้องขอบคุณความเมตตาของ หลวงปู่รองท่านให้อารมณ์มาว่า เราอย่าไปอยากให้แค่รู้สึกรู้สึกรู้สึก มันก็ได้คำนี้ว่าคำว่ารู้สึกรู้สึกรู้สึก แล้วก็ฟังเทศน์หลวงตามันก็เหมือนกับว่าประคองแล้วก็ ดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็ มันเหมือนกับว่าเรา เราเห็นสภาวะการ อืม ไปไม่ถูกเหมือนกับว่า คือเราเข้าใจ ธรรมะบางอย่างจากการเทศน์จากการปฏิบัติของเราอะค่ะเหมือนกับ เราเห็น เรื่องของอายตนะตาหูจมูกกายใจ แล้วก็ตอนที่ เอิ่มท่านพระมหาด็อกเตอร์ท่านพูดนะคะ เรื่องเอิ่มมี มีหกรูใช่ไหมคะแล้วก็มีเหี้ยอยู่ในนั้นแล้วก็หลวงตาแค่พูดนะ เราฟังผ่านแต่ครั้งนี้เราเพิ่งเข้าใจว่าอ๋อการทำงานของอายตนะ ตาหูจมูกกายใจเป็นอย่างตอนแรกเราเห็นกะตาหูจมูกกาย แล้วก็พอใจเนี่ยเราพอเดินเดินไปมันได้ความ รู้โพรงบางอย่างที่ว่าอ๋อใจมันคือเรื่องของ กระแสกิเลสความอยากที่มันปั่นอยู่แล้วมันมีการกระทบเวลาอายตนะทำงานแล้วมันกระทบการทำงานของใจที่มันเลื่อนไป มันเวลาปฏิบัติเดินกำหนดอยู่กับตัวรู้เนี่ยเราจะเห็นว่า อ๋อเวลาที่ ที่เอิ่ม จะอธิบายยังไงดี เวลาที่ใจเขาทำงานแล้วปั่นกระแสบางอย่าง มันแยกออกจากตัวรู้อะค่ะ แล้วก็ เอ่อเวลาที่เราอย่างเช่นเวลาเดิน มาหรือว่าเวลาทำอะไรที่มันมีการกระทบอะค่ะ มันรู้เลยว่า ใจที่มันเต้นแรงกระทบตามการปั่นเนี่ย มันแยกออกจากสภาวะรู้ ค่ะพระอาจารย์แล้วก็ แล้วก็ มันมันก็ เดินเดินไปมันก็ยังขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะยังมีมีง่วงมีต่อสู้ง่วงแต่เวลาที่มันมันนิ่งได้เราจะเห็นสภาวะที่มันเคลื่อน ได้ เหมือนกับเราเราต่อสู้กับการปฏิบัติโดยการหาจุดตรงกลางนะคะว่ามันมีช่วงที่เรา เรารู้สึกว่าเราแน่นไป เราแข็งไป แล้วเราก็เปลี่ยนมาเบาแล้วมันสบาย แล้วมันหาจุดตรงกลางบางอย่างเหมือนที่ครูบาสันติท่านพูดแล้วพอได้จุดตรงกลางบางอย่างเรารู้ว่า ตัวรู้เรามันเอ่อ มันชัดนะคะแล้วก็ เอ่อแล้วก็มันมันมีความ บางอย่างที่มันไหลภายในไม่รู้การทำจะอธิบายไงพระอาจารย์เหมือนการทำงานภายในแล้วมันมันรู้ว่า ใจกับตัวรู้มันมันอยู่แยกออกจากกันนะคะแล้วก็ เอ่อ อย่างวันนี้รู้สึกว่า มันเดินแล้วรู้สึกว่า พอมันได้สภาวะตรงกลางความพอดีที่เหมือนครูบาสันติท่านอธิบาย นะคะตอนคอร์สหนึ่งแล้วแล้วมันเหมือนกับ มันรู้สึกว่า ตอนแรกมันเป็นความว่างค่ะเดินแล้วมันว่าง แต่พอมันว่างไปสักพักหนึ่ง เดินไปเรื่อยๆมันเป็นสภาวะ มันไม่ได้ว่างแบบ มืด แต่มันเป็นความ ว่างที่สบาย ไม่รู้จะอธิบายไงมันเป็นความว่างที่สบายแล้วรู้ว่าอ๋อ เวลามันว่างแล้วมันสบาย แล้วเวลา มันอยู่ตรงเนี้ยตำแหน่งเนี้ย มันเป็นการไหลของความคิด ที่มันไหลไป หรือการทำงานภายในบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ กระทบทางตาหรือเป็นความคิดที่ผุดมาทางใจแล้วมันไหลปรุงแต่ง มันมันอยู่ห่างออกจากกัน นะคะพระอาจารย์ไม่รู้จะอธิบายยังไงมันอยู่ห่างออกจากกันนะคะแล้วก็ ก็ก็ไม่รู้เลยเวลาหรือยังค่ะประมาณนี้ค่ะพระอาจารย์
ก็ถือว่าได้เห็นอะไรที่ละเอียดขึ้นอยู่เนาะ
ค่ะ
ในการมาเก็บอารมณ์หนึ่งเดือน
ค่ะ ค่ะ
ได้มีการเช็คตัวเองไหมว่าเรามีความทุกข์ในมุมไหนหรือเรื่องไหนที่ทุเลาเบาบางลงหรือหมดไป ได้สังเกต
หลักๆคือเรื่องทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนค่ะคือ พอเอ่อจบคอร์สไป แล้วมัน เหมือนตอนที่รายงานครั้งแรกเวลาเราแต่ก่อนเราจะเห็นมีอะไรเนี่ยเราจะเห็นแต่ข้างนอก แต่พอเราทำปฏิบัติแล้วมัน มันเห็นอะไรบางอย่างภายในแล้วมันรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากทิฏฐิมานะ มันเป็นความทุกข์ เศร้าบางอย่างอะค่ะ แล้วก็ตอนที่เข้ามาวัดเนี่ยตอนที่พี่พระอาจารย์เต้ยท่านถามว่ามีเป้าหมายจริงๆไม่เคยตั้งเป้าหมายแต่พอท่านถามก็ เออจำได้ว่าเดินเข้าวัดมาปั๊บสิ่งแรกคือทิฏฐิมานะอัตตาตัวตน ก็เลยอ๋อโอเคพออาจารย์เจ้ยก็ถามเอองั้นงั้นเราต้องจัดการตัวนี้ก็ ตั้งสิ่งนี้เป็นธงแล้วก็ มันเห็นสภาวะการ ขยับบางอย่างภายในแล้วเราบางอย่างมันกระแทกเพราะอาจจะเป็นความเมตตาขององค์หลวงตาที่ท่านจัดคอร์สเก็บอารมณ์ที่เราไม่ได้อยู่แต่ในกุฏแล้วเราได้ได้ได้เกี่ยวข้อง
ไม่เหมือนที่คิดไว้เนาะ
ใช่ไม่เหมือนที่คิดเลยค่ะแล้วมันมันมีความกระแทกบางอย่างของการ
อืม
ได้ปฏิสัมพันธ์กับผู้คนแล้วเราเห็นว่า บางอย่างที่เกิดขึ้นคำพูดบางอย่างหรืออะไรบางอย่างที่มันกระทบเนี่ย มัน มันบางครั้งแรกๆมันจะเป็นสภาวะ มันมันไหลออกเพื่อไปเพื่อมันเด้งออก หลังจากนั้นมันจะเป็นสภาวะมันหดกลับเข้ามาข้างใน มันมันรู้สึกว่า เวลามันมีช่วงประมาณ สองสามวันวันวันสองวันที่ผ่านมาตอนนั้นเป็นปกติ เราฟุ้งซ่านแต่ไม่เคยฟุ้งซ่านแบบนี้ค่ะก่อนหน้านั้นที่เคยทะลุอารมณ์มันฟุ้งซ่านอันนี้มันเป็นสภาวะความฟุ้งซ่านที่ มันเหมือนความคิดก็ตี คำพูดเสียงเราเองที่วิพากษ์บางอย่างมันก็ตีมันตีวนอยู่ในนี้ค่ะแล้วจนรู้สึกว่า มันไม่ไหวแล้วอ่ะมันมันมันจะระเบิดอะค่ะ แล้วตอนนั้นเอ่อ ถึงขั้นว่า อยู่ดีกะว่าจะออกจากกุฏเลยแล้วก็วิ่งมาถามหลวงตาว่า เราจะแก้อารมณ์นี้ยังไงคือเรา เรา เรารู้สึกเหมือนเหมือนจะบ้าค่ะเหมือนเหมือนจะบ้าอยู่ภายในแล้วก็ ไม่เจอเจอหลวงตาท่านเดินผ่านไปแล้วท่านผ่านไปเลย <laughs> ไม่ได้ถามท่านก็เลยเข้าใจว่าเมสเสจท่านคือ กลับไปสู้ต่อแล้วก็กำหนดรู้ค่ะแล้วก็เข้าไปเข้าไปสู้ต่อ มันก็ก็ทะลุไอ้เรื่องความบ้าภายในของเราแล้วก็มันก็ รู้เลยว่าอ๋อ ไอ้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 เสียงในหัวหรืออะไรบางอย่างเนี่ยมันเป็นทิฐิมานะของเราเอง บางอย่างที่เราคิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นสภาวะธรรมอะไรบางอย่างแล้วมันผุดมา มันเหมือนคนบ้าแล้วก็รู้สึกว่า มันคืออัตตาของเราหลังจากนั้นมัน มันวางใจใหม่ว่าให้ปฏิบัติโดย เหมือนที่หลวงปู่รองท่านบอกคือแค่รู้สึกรู้สึกรู้สึก ทำตัวเสมือนว่า เหมือนสิบปีที่แล้วที่เป็นเข้าคอร์สหนึ่ง แล้วพอพอทำอย่างนั้นแล้วก็คิดว่าเออแค่รู้สึกรู้สึกมันก็ ยังมันมันมันก็คลายแบบผ่อนลงมาอยู่ดีมันก็คลายผ่อนลงมาแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเดินเดินได้ต่อค่ะประมาณอาจารย์
เอาสุดท้ายนี้ สักไม่เกินหนึ่งนาที
สุดท้ายนี้ อยากจะ ขอบคุณองค์หลวงตามากๆแล้วก็ ครูบาอาจารย์ท่านแม่ชีนะคะแล้วก็ คือถ้าถ้าไม่มีองค์หลวงตาไม่มีครูบาอาจารย์แม่ชีคุณแม่ชีเนี่ย เรารู้สึกว่าเรากรรมฐานเราคงไม่แข็งแรงนะคะแล้วก็คงพัฒนาไม่ได้ ก็คือรู้เลยว่ากัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์จริงๆคือเราจะไม่สามารถทะลุอารมณ์หรือ ก้าวข้ามสิ่งต่างในเส้นทางการปฏิบัติได้เลยถ้าไม่มี องค์หลวงตาคุณแม่ชีแล้วก็พระครูบาอาจารย์ที่สอนไม่ว่าจะเป็นแม่พึ่ง แม่อีทหรือคุณแม่แม่คนอื่นนะคะเพราะว่ามันมันเป็นไปไม่ได้เลยในเส้นทางนี้จริงๆค่ะ ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
สาธุ